สวัสดีครับเพื่อนๆช่างสามัญประจำบ้านทุกคนคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสร้างบ้านด้วยตัวเองตอนทำโครงสร้างพื้นนะครับผมก่อนที่จะไปดูผมก็ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงพร้อมกับคอมเมนต์บอกว่าทำไมถึงชอบดูมิสเตอร์ปุ้ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนี่นะครับเพื่อนๆหลังจากคลิปที่แล้วผมได้ทำการวางแผ่นเพจหัวเสาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำโครงสร้างพื้นนะครับผมโดยการวางคานเหล็กนะครับเพื่อนๆก็ใช้เหล็กกล่องนะครับก็จะมีเหล็กกล่อง 4x2 นะครับแล้วก็ 3x1.5 นะครับเพื่อทำเป็นตัวตรงนะครับส่วนคานกับคานซอยนะครับก็จะใช้เหล็กกล่อง4นิ้วนี่นะครับผมมิล5นะครับเพื่อนๆถ้าเป็นเพื่อนๆทำเองนะครับผมว่าใช้หนาๆก็ได้นะครับอันนี้ผมตามงบนะครับเพื่อนๆงบน้อยนะครับผมก็ลองใช้เหล็กมิล5นะครับตัวนี้หนาอยู่นะครับเพื่อนๆเหล็กค่อนข้างเต็มนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวผมจะทำการวางตัวยาวนะครับ2ฝั่งแล้วก็สั้นนะครับ3เมตรยาว6เมตรนะครับเพื่อนๆเรามาตัดกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะตัด45นะครับเพื่อนผมก็จะตั้งแท่นตัดนะครับ45องศาเพื่อตัด ครับเมื่อได้45องศานะครับผมก็จะวัดจากนี่นะครับไป หาฝั่งนู้นนะครับ6เมตรนะครับเพื่อนๆเอาตัวยาวก่อนนะครับผมวัดยาว6เมตรนะครับ มาถึงนี่นะครับ6เมตรนะครับเหล็กเขาจะยาวเผื่อไว้ประมาณสัก 2-3 เซนเนี่ยนะครับผมก็วัดมา6เมตรแล้วนะครับก็ทำการตัด45ตรงนี้ นี่ครับเพื่อนๆ ก็ตัด45นะครับใส่แบบนี้นะครับผม นี่เลยรอบด้านนะครับ4ท่อนนะครับยาว6เมตร2นะครับยาว3เมตร2ท่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการเชื่อมนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเชื่อมนะครับเดี๋ยวก็ใช้ตัวฉากนี่นะครับ จับช่วยนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ทำการเชื่อมทั้ง4มุมเรียบร้อยนะครับผมพร้อมกับเชื่อมติดหัวเสานะครับเพื่อนๆรอยเชื่อมอาจจะไม่ค่อยเนียนนะครับเดี๋ยวผมก็จะเจียแต่งแล้วก็พ่นสีทับนะครับเพื่อป้องกันสนิมนะครับตรงนี้ผมก็เชื่อมติดหัวเสาเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็วัดทะแยงมุมเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆก่อนที่จะเชื่อมติดนะครับวัดทะแยงมุมก่อนนะครับผมทั้ง2มุม นะครับทั้งสองมุมเลยนะครับได้แล้วก็ค่อยเชื่อมติดนะครับนี่เรียบร้อยเชื่อมติดต่อไปนะครับผมก็จะมาทำการตัดเชื่อมคานซอยนะครับเพื่อนๆผมจะใส่คานซอยทุก120เซนนะครับแต่จะมีเสริมตรงนี้นะครับคานซอยอีกตัวหนึ่งก็คือตรงกลางเลยนะครับผมเดี๋ยวใส่ตรงกลางก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วก็ใส่120 120นะครับแล้วค่อยใส่ตรงนะครับตัวคานซอยก็จะใช้เหล็กกล่อง 4x2 เหมือนกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาใส่คานซอยกันครับเพื่อนๆใส่ตรงกลางตัวหนึ่งนะครับผมเดี๋ยววัดตรงกลางก่อนนะครับ296นี่ครับเพื่อนๆก็ตัดมาใส่ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็เชื่อมนะครับเพื่อนๆเชื่อมตัวนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยมาแบ่งอีกทีนึงนะครับผมก็เดี๋ยวมาเชื่อมกันครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เชื่อมเรียบร้อยนะครับต่อไป นะครับเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นช่องเป็นช่องนะครับช่องละเมตร20เซนนะครับเพื่อจะวางคานซอยนะครับผมเดี๋ยวมาแบ่งแล้วก็มาตัดนะก็มาเชื่อมคานซอยกันนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ครับเพื่อนๆผมก็ใส่คานซอยเรียบร้อยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่นะครับก็ผมก็ใส่เหล็กกล่อง 4x2 นะครับ ช่วง120เซนนะครับผมแล้วก็มาขั้นกลางด้วยเหล็กกล่อง 3x1.5 นะครับ60เซนนะครับเซนแต่ตัวนี้จะเบิ้ลนะครับผมถ้าใส่4นิ้วคูณ2ได้ทั้งหมดก็จะดีเหมือนกันนะครับเพื่อนๆแข็งแรงแต่ว่าผมก็เป็นสูตรประหยัดนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะแข็งแรงขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวต้องมาใส่ตรงนะครับเพื่อนๆซอย60อีกนะครับถ้ายึดติดกันหมดแล้วนะครับ ก็ จะแน่นหนานะครับเดี๋ยวมาดูนะครับเพื่อนๆว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวต่อไปผมจะมาตัดนะครับใส่ตรงนี้ผมจะแบ่งไว้แล้วนะครับเพื่อนๆ60นะครับนี่นะครับ60 60 60เดี๋ยวก็ตัดมาใส่นะครับผมให้เต็มเลยนะครับมาติดตามดูพร้อมกันครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ใส่ตรงเสร็จเรียบร้อยนะครับผมใส่เสร็จหมดแล้วนะครับซอยใส่เรียบร้อยนะครับผมเนี่ยเหลือนี่นะครับก็เป็นช่องละ60x60นะครับเพื่อนๆโดยการใช้เหล็ก3x1.5นะครับใส่ตัวตรงนะครับผมก็เรียบร้อยนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะขัดเก็บรายละเอียดนะครับด้านบนนะครับแล้วก็พ่นสีกันสนิมนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูต่อกันเลยครับนี่นะครับเพื่อนๆผมก็จะเจียแต่งตามนี้นะครับผมนะครับตามด้านบนนะครับเพื่อจะเวลาเราปูพื้นนะครับจะได้ไม่กระโดกกระเดกนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆก็ขัดนะครับเก็บรายละเอียดเรียบร้อยนะครับต่อไปผมจะพ่นสีสเปรย์นะครับเพื่อนๆพ่นสีสเปรย์เพื่อป้องกันสนิมนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเหล็กเกาไนท์นะครับแต่ว่าไอ้ช่วงรอยต่อรอยตัดนะครับผมเราจะต้องพ่นสีนะครับเพื่อป้องกันสนิม นะครับเพื่อนๆ ก็มาเก็บงาน สีกันครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ทำโครงสร้างพื้นนะครับสำเร็จแล้วนะครับเรียบร้อยโอ้โหนะครับเพื่อนๆใช้เวลาในการใส่ตรงนะครับผม3 วันเลยนะครับเพื่อนๆทำอยู่คนเดียวนะครับผมค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับมาดูกันนะครับเพื่อนๆทำการเชื่อมต่อแล้วก็เก็บสีนะครับเก็บรอยเชื่อมเรียบร้อยนะครับต่อไปเดี๋ยวผมก็จะทำการต่อหัวเสาเหล็กนะครับขึ้นมานะครับเพื่อนๆก็ติดตามชม EP ต่อไปนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถดูคลิปวิดีโออื่นๆของผมได้ที่ด้านข้างตรงนี้ได้เลยครับผมส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่กดติดตามนะครับก็สามารถกดติดตามได้ที่โลโก้กลมๆตรงนี้ได้เลยครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ